สัญญาณไฟจราจร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ไฟแดง เป็นองค์ประกอบสำคัญในการควบคุมการจราจรบนท้องถนนและทางแยก โดยมีบทบาทหลักในการจัดระเบียบการสัญจร ลดความแออัด และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ในประเทศไทยมีการใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรที่หลากหลาย โดยมีหลักการพื้นฐานที่คล้ายคลึงกัน แต่มีความซับซ้อนในการควบคุมแตกต่างกันไป ตามพื้นที่และปริมาณการจราจร ระบบสัญญาณไฟจราจรหลักในประเทศไทย ระบบสัญญาณไฟจราจรในประเทศไทย สามารถจำแนกตามลักษณะการควบคุม และการทำงานหลักๆ ดังนี้ ระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจรแบบตั้งเวลาล่วงหน้า หรือ Pre-time Signals หลักการคือ เป็นระบบที่ตั้งวงรอบสัญญาณ หรือ Cycle Time และระยะเวลาไฟเขียว เหลือง และแดง ของแต่ละทิศทางไว้ล่วงหน้า อย่างคงที่ โดยอิงจากการคำนวณปริมาณจราจรในช่วงเวลาปกติ เช่น ชั่วโมงเร่งด่วน หรือนอกเวลาเร่งด่วน การทำงาน เวลาจะถูกกำหนดตายตัวในตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร และจะเปลี่ยนไปตามตารางเวลาที่ตั้งไว้ เช่น อาจมีโปรแกรมสำหรับวันธรรมดา หรือวันหยุดสุดสัปดาห์ ข้อจำกัด ระบบนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตามปริมาณรถที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันได้ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในทิศทางที่มีรถมากเกินไป หรือเสียเวลาในทิศทางที่รถน้อย ระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจรแบบปรับเปลี่ยนตามปริมาณจราจร Actuated หรือ Adaptive Traffic Signal Control หลักการเป็นระบบที่ฉลาดกว่าแบบตั้งเวลา โดยจะใช้อุปกรณ์ตรวจจับปริมาณรถ เช่น ห่วงเหนี่ยวนำ หรือ Inductive Loops ที่ฝังอยู่ใต้ผิวถนน กล้องวิดีโอตรวจจับ หรือเซ็นเซอร์อื่น ๆ เพื่อตรวจสอบปริมาณรถที่รออยู่จริงในแต่ละทิศทาง การทำงาน ระบบจะเรียกเฟสหรือให้สัญญาณไฟเขียวในทิศทางนั้นๆ เฉพาะเมื่อมีรถหรือคนเดินทาง ในกรณีที่มีปุ่มกด รออยู่เท่านั้น และจะปรับระยะเวลาไฟเขียวให้สอดคล้องกับปริมาณรถที่ตรวจจับได้ ตัวอย่างเช่น ในกรุงเทพมหานคร และเมืองใหญ่ มีการนำเทคโนโลยี ระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะ หรือ Smart Traffic Light System เข้ามาใช้ ซึ่งอาจใช้ เอ ไอ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลจากกล้อง เพื่อประมวลผล และปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรให้สอดคล้องกับปริมาณจราจรที่แท้จริงในแต่ละช่วงเวลา และแต่ละแยกอย่างเป็นอิสระ หรือเชื่อมโยงกัน ระบบไฟกระพริบ หรือ flashing signals หลักการโดยทั่วไปมักใช้ในพื้นที่ที่มีปริมาณจราจรน้อยในช่วงเวลากลางคืน หรือใช้ในทางแยกที่มีถนนสายรองตัดกับถนนสายหลักเพื่อแจ้งเตือน การทำงาน ไฟแดงกระพริบหมายถึงให้หยุดรถ และมองดูว่าปลอดภัยหรือไม่ก่อนที่จะเคลื่อนที่ต่อไป มักใช้กับถนนสายรองที่กำลังจะเข้าสู่ถนนสายหลัก ไฟเหลืองกระพริบ หมายถึงให้ชะลอความเร็ว และขับผ่านด้วยความระมัดระวัง ความหมายของการเปลี่ยนสีสัญญาณไฟจราจร สีของสัญญาณไฟจราจร มีความหมายที่เป็นสากลและเข้าใจได้ง่าย โดยมีผลต่อการรับรู้ของมนุษย์ ที่ช่วยให้แยกแยะความเข้มของแสงได้ชัดเจน สีเขียว อนุญาตให้รถผ่านไปได้ ขับไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวัง สีเหลือง แจ้งเตือนให้เตรียมหยุดรถ ชะลอความเร็ว เพื่อเตรียมหยุดหลังเส้นหยุด ห้ามเร่งความเร็วเพื่อฝ่าทางแยก ยกเว้นในกรณีที่รถอยู่ใกล้ทางแยกมากจนไม่สามารถหยุดได้อย่างปลอดภัย สีแดง ห้ามรถผ่าน หรือหยุดรถ หยุดรถหลังเส้นหยุดโดยสมบูรณ์ ห้ามล้ำเข้าไปในทางแยก การเปลี่ยนไฟ รู้ได้อย่างไรว่าควรเป็นสีแดง เหลือง หรือเขียว การเปลี่ยนสีของสัญญาณไฟจราจร อยู่ภายใต้หลักการคำนวณทางวิศวกรรมจราจร โดยมีปัจจัยและมีกลไกหลักที่ใช้ในการกำหนดจังหวะสัญญาณไฟ การคำนวณทางวิศวกรรมจราจร วิศวกรจราจร จะทำการสำรวจปริมาณจราจรในทางแยกนั้นๆ เพื่อนำมาคำนวณหาค่าต่างๆ ดังนี้
วงรอบสัญญาณ หรือ Cycle Length C คือระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการวนครบรอบสัญญาณไฟ แดง เหลือง เขียว ของทุกทิศทาง เวลาไฟเขียวที่ต้องการ Required Green Time อาร์ จี คำนวณตามปริมาณรถที่ใช้ในแต่ละทิศทาง เพื่อให้รถจำนวนมากที่สุดผ่านไปได้ เวลาสูญเปล่า Lost Time คือเวลาที่ไม่ได้ถูกใช้ในการเคลื่อนที่ของรถ เช่น เวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของไฟเขียว บทบาทของสีเหลือง Amber Time A ระยะเวลาของไฟสีเหลืองมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยถูกกำหนดให้มีระยะเวลาเพียงพอที่จะเป็นระยะเวลาตัดสินใจสำหรับผู้ขับขี่ที่กำลังจะเข้าสู่ทางแยก เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้อย่างปลอดภัยว่า จะหยุดรถก่อนถึงทางแยก หรือจะเร่งผ่านทางแยกไปก่อนที่ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง การคำนวณ ระยะเวลาไฟเหลืองจะคำนวณจากความเร็วของรถ ความกว้างของทางแยก และอัตราเร่งของรถตามสูตรทางวิศวกรรมจราจร โดยทั่วไปมักมีค่าประมาณ สามถึงห้า วินาที การควบคุมและกลไกการเปลี่ยนไฟ สัญญาณไฟจราจรไม่ได้เปลี่ยนเองโดยบังเอิญ แต่ถูกควบคุมด้วยตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร หรือ Traffic Signal Controller ซึ่งเปรียบเสมือนสมองของระบบ ระบบตั้งเวลาหรือ Pre-Time ตู้ควบคุมจะบรรจุโปรแกรมเวลาไว้ล่วงหน้า และใช้นาฬิกาภายใน หรือ Timer เพื่อเปลี่ยนสัญญาณไฟตามเวลาที่กำหนดไว้ในแต่ละโปรแกรม เช่น ศูนย์เจ็ดถึงศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ใช้โปรแกรมชั่วโมงเร่งด่วนเช้า ระบบปรับเปลี่ยน หรือ Actuated หรือ Adaptive ตู้ควบคุมจะได้รับข้อมูลเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์ตรวจจับรถ เช่น ห่วงเหนี่ยวนำ กล้อง เมื่อรถวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ ระบบจะบันทึกว่ามีการเรียก Phase Call และจะปรับระยะเวลาไฟเขียวให้ยาวขึ้น ตามปริมาณรถที่รออยู่ จนกระทั่งรถหมด หรือเกินเวลาสูงสุดที่กำหนดไว้ จากนั้นจึงเปลี่ยนไปยังทิศทางถัดไปตามลำดับที่เหมาะสมที่สุด ระบบจับเวลาถอยหลัง หรือ Countdown Timer หลายทางแยกมีการติดตั้งป้ายนับถอยหลัง หรือ Countdown Timer ซึ่งเป็นส่วนเสริมของระบบควบคุมหลัก เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และช่วยให้ผู้ขับขี่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น การทำงาน ตัวจับเวลาจะแสดงเวลาที่เหลือของไฟเขียว หรือไฟแดง เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าใดในการเคลื่อนที่ หรือรอสัญญาณ ผู้ควบคุมระบบสัญญาณไฟจราจร ระบบสัญญาณไฟจราจรในประเทศไทย ถูกควบคุมและบริหารจัดการโดยหน่วยงานหลักๆ ดังนี้ กรุงเทพมหานคร กทม รับผิดชอบในเขตพื้นที่กรุงเทพ โดยมีสำนักงานการจราจรและขนส่ง สจส เป็นหน่วยงานหลักในการติดตั้ง บริหารจัดการและพัฒนาระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะ หรือ Smart Traffic Light กรมทางหลวง ถล และกรมทางหลวงชนบท ทช รับผิดชอบการติดตั้งและควบคุมสัญญาณไฟจราจรบนถนนสายหลัก และถนนในชนบทที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรม หน่วยงานส่วนท้องถิ่น เช่น เทศบาล หรือ อบจ อาจรับผิดชอบสัญญาณไฟในพื้นที่ชุมชน หรือถนนสายรองในเขตพื้นที่ของตน ตำรวจจราจร มีบทบาทในการควบคุมและสั่งการด้วยมือ หรือ Manual Control ในกรณีที่มีการจราจรหนาแน่นผิดปกติ มีอุบัติเหตุ หรือระบบขัดข้อง โดยเจ้าหน้าที่สามารถเข้าควบคุมตู้สัญญาณไฟจราจร เพื่อเปลี่ยนจังหวะสัญญาณให้สอดคล้องกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ ความสำคัญและการพัฒนาระบบสัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟจราจรถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เกิด ความเป็นธรรม และความปลอดภัยในการใช้ทางแยก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีการจราจรหนาแน่น การประสานสัญญาณไฟจราจร หรือ Traffic Signal Coordination ในการจราจรในเมืองใหญ่ ระบบสัญญาณไฟจราจรจะถูกออกแบบให้เชื่อมต่อ และทำงานสัมพันธ์กัน หรือ Coordinated ในหลายทางแยกที่เรียงต่อกันบนถนนสายหลัก เพื่อให้รถยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วที่เหมาะสม เช่นความเร็วคลื่นเขียว หรือ Green Wave สามารถได้รับไฟเขียวอย่างต่อเนื่อง และลดการหยุดรถที่ไม่จำเป็น ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรโดยรวม แนวโน้มในอนาคต
เอ ไอ และระบบปรับเปลี่ยนอัจฉริยะ ประเทศไทยมีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ และระบบ Adaptive Control มาใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยระบบเหล่านี้สามารถเรียนรู้แบบแผนการจราจร และปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรให้สอดคล้องกับปริมาณรถที่แท้จริง ในแต่ละช่วงเวลาได้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหารถติดในเขตเมือง